สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปเที่ยวกันนะคะ ค่ะ เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะคะ นี่ค่ะเป็นเส้นทางที่เรากำลังจะเดินทางไปนะคะ นี่ค่ะสองข้างทางก็ทิวทัศน์สวยงาม น่าชมค่ะ เราก็ไปทะเลกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ทางขึ้นทะเลเนาะ ทางขึ้นไปชมทะเล ค่ะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ ครับ
Ein bisschen. สวัสดีครับ
จุดหมายปลาย
Da gehen wir zum Meer, aber hier gehen wir Richtung Golfturm.
อือฮึโอเค
Wo wollen wir?
ก็อยู่ที่กันนะคะ บรรยากาศทะเล พระอาทิตย์ส่องหน่อยๆค่ะ ก็จะดูครึ้มนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรแค่ ฝนไม่ตกก็พอแล้วนะคะ ทะเลสวยงามค่ะ ทะเลมีความสวยงาม ดีไหม
ค่ะ เรามาอยู่ทะเลกันนะ เมืองไทยก็จะใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่มาเล่น ส่วนนี้ก็จะใส่เสื้อกันหนาวผ้าพันคอ ค่ะมาชมทะเลกันเนาะ สวยงาม ลมก็จะแรงนิดนึงค่ะ สวยไหม ถ้าเป็นบ้านเราก็คนจะคน เพราะว่ามันร้อนเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้มันก็ช่วงนี้มันก็หน้าร้อนนี่ก็สวยงามเนาะค่ะ ถ้าร้อนคือสิงามคัก เป็นตามาอยู่ มาแล้วอยากมาอีกเนาะค่ะ ใช่ไหม มาแล้วก็ สวยไหม
สวย
ชอบไหม
ชอบมาก
มาอีกไหม ค่ะในที่สุดเราก็เดินมาถึงตรงนี้นะคะ Was heißt das?
Leuchtturm.
Leuchtturm. Wofür das denn?
Das ist für die Boote früher.
อ๋อ
Wurde Licht gezeigt, damit die wissen, wo die hinfahren müssen.
อ๋อค่ะ สำหรับ สมัยแต่ก่อนสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นหอที่ส่งสัญญาณให้กับเรือนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แต่ภาษาไทยไม่รู้ว่าอะไรเรือ ที่เขาเล่นกัน ขนาด ลมแรงมากเขาก็เล่นกัน ฟังเสียงลมมาเยอะแล้วนะคะ เสียงดังมากค่ะ ตอนนี้ปิดเสียงให้มันเงียบนิดนึงค่ะ เราก็จะมาสิ้นสุดการเดินทางที่นี่ค่ะ ที่ร้านอาหารซีฟู้ดค่ะ ซีฟู้ดใหญ่ๆถาดนี้เลยค่ะ มาทานกับ ลูกชายค่ะ ลูกชายเป็นเจ้ามือเลี้ยงวันนี้ค่ะ นี่ค่ะรูปภาพ ครอบครัวเรา สวัสดีค่ะ